ค่ะ วันหยุดแบบนี้นะคะน้องๆเนี่ยควรจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านค่ะ
ครับผม
อย่างเริ่มต้นนะคะ คือดูแลรักษาห้องนอนของเราก่อนเลย
โอ้โห
ดูอย่างมีอาก็ได้ค่ะ ห้องนอนของเขาเนี่ยน่านอนแล้วก็สะอาดเลยทีเดียวนะคะน่างงกันแล้วล่ะสิว่ามีอาคือใครนะคะ
ใช่แล้วครับ
มีอาคือหนึ่งในบรรดาสาว girl gang จาก Lego Friends ค่ะไหนพี่อาร์ม
อืมใช่ครับผม
ไหนคะ
นี่จริงๆแล้วนะครับ ส่วนของมีอาเนี่ยก็คือสาวคนหนึ่งใน Girl Gang ใช่ไหมครับซึ่งมีทั้งหมดถึง
ค่ะ
ห้าคนด้วยกันนะครับ
ห้าคนเลย
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีบุคลิกแล้วก็รวมถึงความชอบนะครับ ที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนก็มีความเก่งในเรื่องของการเรียนตั้งใจ บางคนในเรื่องของแฟชั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะและแน่นอนครับว่าวันนี้ครับมาที่บอกเอาไว้ครับว่ากับ Lego Friends ของเรานะครับ วันนี้มีมาแจกกันไม่ใช่มีอาแต่ว่ามีหนึ่งตัวละครที่นัตตี้ชอบด้วย
นี่เลย ใช่ค่ะ
นี่ก็คือโอลิเวีย
เย
นี่เลยคร้ับโอลิเวียนั่นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครสาวจาก Girl Gang นะครับของทาง Lego Friends นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็จะมีทั้งเอมิเลียนะครับโอลิเวอร์นะครับแอนดรูอ๋อพี่อาร์มขออภัยพี่อาร์มอ่านผิด อันนี้เขาอ่านเลย
ไหนดูซิ
นี่โอลิเวีย
โอลิเวีย
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะโอลิเวียค่ะ
อ่าใช่ไหมใช่ไหมอ่านี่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 เขามีชื่อเลยนะฮะกลัวออกเสียงผิดเดี๋ยวน้องๆบอกว่าที่เป็นแฟนๆเขาจะแซวพี่อาร์ม
อ๋อ
นี่นะฮะนี่
เดี๋ยวน้องเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่อาร์ม
ใช่แล้วครับผมโอลิเวียนะครับเอมม่าสเตฟานีแล้วก็แอนเดรียนะครับรวมถึงมีอาด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมิตรภาพของพวกเขาเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองแห่งหนึ่ง
ฮาร์ทเล็กซิตี้ค่ะ เป็นเมืองที่มีรายล้อมไปด้วยแม่น้ำเป็นเรื่องมิตรภาพที่ดี
คือ อ่าแล้วแม่น้ำทั้งหลายที่ไหลมาเนี่ยนะครับ มันออกมาเป็นทะเลสาบรูปหัวใจ
นี
อ่าจำกันได้หรือเปล่านะครับ
่ ค่ะ
และแน่นอนครับว่าผู้คนที่นี่เนี่ยเขาอยู่กันด้วยความสามัคคีมีมิตรภาพ และก็เมืองที่สวยจริง ๆ ด้วย
ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยก็นำเอาชุดที่เป็นเอ่อเครื่องบินมาฝากกันใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นชุดทำครัวด้วยอ่ะจริงๆสัปดาห์นี้เนี่ยตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาชุดแบบว่าขี่ม้า
อื
นะโอ้มาฝากกันด้วยนะครับ
ม
แต่ว่าแหมไม่ทันจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาแจกกันดีกว่าครับ นี่เลยกับชุดนี้เลยครับโอลิเวียของเรานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และนอกจากวันนี้นะที่พี่อาร์มเอามาโชว์อย่างนี้ด้วยเนี่ย
ครับผม
วันนี้เราก็จะพาน้องๆไปบุกถึงห้องนอนของมีอากันเลยค่ะ
อ้า
มีอานะคะ
ว
พร้อมกับความสนุกด้วย brick เลโก้ แปดสิบห้า ชิ้นในชุด
ว้าว
สามเก้าสามเก้า นะคะ
ครับผม
Lego Friends Mia's Bedroom ค่ะเธอคนนี้นะคะมีจิตใจอารีกับสัตว์ทุกชนิดค่ะ
อืม ว้าวมีอาใช่ไหมเขาเป็นคนที่มีเมตตามาก
ใช่ถ้า ใช่แล้วค่ะแล้ว ใช่ค่ะ แล้วถ้าเข้าไปคุยเรื่องสัตว์เลี้ยงกับเธอนะคะ เธอก็โอ้โหคุยได้เป็นวันเลยค่ะพี่อาร์มคะเพราะว่าเธอคนเนี้ยนะคะ
ครับผม
รักสัตว์มากๆเลยแม้แต่แมลงตัวเล็กๆเนี่ยเธอยังไม่เคยทำร้ายเลยค่ะ
นี่ ครับผม
ห้องนอนของเธอนะคะ จึงสะอาดอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้บรรดาเพื่อไม่ให้บรรดาสัตว์ต่างๆ
อ่า
เข้ามารบกวนค่ะ
นี่ก็คือรักสัตว์แต่ก็มีเวลาในการดูแลตัวเองกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมสังเกตไหมครับว่าถ้าใครก็ตามที่มีระเบียบวินัยนะครับ มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่คอยดูแลเขาเนี่ย เรื่องของตัวเองก็จะมีระเบียบไปด้วย
ใช่แล้วค่ะพี่อามถูกต้องเลยค่ะ
นี่โอ้โหน่าสนใจจริง ๆ เลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ให้กดโทรศัพท์มาในช่วงนี้ครับผมพร้อมกับคำถามด้วยง่าย ๆเลย
ค่ะ
ถามว่าอะไรดีครับพี่นัตตี้ครับ
What is your favorite pet ค่ะ
โอ้โห ก็พูดถึงมีอาชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ ติดใจโอบอ้อมอารี แล้วน้องๆล่ะครับ
ค่ะ ชื่นชอบสัตว์อะไรคะ
ใช่ครับผม What is your favorite pet นั่นเองนะครับ P E T pet ก็คือสัตว์เลี้ยง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อย่างจะเป็นเช่นพวกอืม dog อะไรอย่างนี้อ่า
อ่า แต่ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะมามาบอกกันครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้
โทรเข้ามาบอกกันเยอะๆนะคะ
พูดถึงมีอาแต่ว่าเรามีของรางวัลนะครับ จากโอลิเวียมาฝากกันด้วยครับ นี
ใช่ค่ะ
่ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องออคิดนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะทักทายกันเลยออคิดสวัสดีค่ะ
น้องออคิดค่ะ
ครับผม
เย
อ้าวคำถามคือ
้ What is your favorite pet คะน้องออคิด
อ้าวล่ะ สัตว์เลี้ยงที่เราชอบต้องตอบว่า my favorite pet
Is
is
My pet is dog.
My pet is dog จริงๆแล้วก็ได้เหมือนกันแต่เติม a dog ก็ได้เหลือกี่ตัวครับเหลือกี่ตัวนะ
สองตัวค่ะ
สองตัว my pet ต้องเป็น
ค่ะ
are dogs นั่นเองนะครับ
อืม
เพราะว่ามันมีหลายตัวนะฮะเอาล่ะอ่ะรับไปเลยครับของรางวัลจากเราไปนะครับ
ใช่ค่ะ
กับนี่เลย
เต
ชุดเซ็ตนะครับ
น
Lego Friends สามเก้าสามเจ็ด นั่นเองนะครับกับ
ค่ะ
โอลิเวียนะครับนี่อ่านี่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 เห็นน้องๆหลายๆคนนะครับ เวลาไปตาม ช้อปปิ้ง mall นะครับ ไปยืนดูกันชอบมากเลยอ่ะก็ฝากไว้กันละกันสำหรับโดยเฉพาะสาวๆนั่นเองนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรับสายกันหลังไมค์กันต่อเนอะคำถามเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ถามว่า
What is your favorite pet คะน้อง
กดโทรศัพท์เข้ามาครับที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสอง นะครับ นี่ตอบเข้ามาว่า
ๆค่ะ
my favorite ก็คือ my favorite ก็คือที่ฉันชื่นชอบ
ค่ะ
pet ก็คือสัตว์เลี้ยงที่ฉันชอบนะครับ
Is
is
หรือว่า are นะคะ
are ก็ได้ถ้ามีหลาย ๆ ตัวนะ ก็ลองบอกเข้ามากันละกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยกับ Lego Friends นะคร
ขอบคุณค่ะ เยั
บ พักสักครู่หนึ่งครับ
้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับพี่อาร์มพี่นัตตี้ด้วย
ค่ะ